สบายดีพี่น้องสบายดีจ้า FC ทุกคนมานั่งดินเงื่อนไม่น้อยเด้อพี่น้องเลิกเลยสิมาตอบคอมเมนต์ว่าพวกเพื่อนพวกเพื่อนอัน FC น้องเพีองเนาะเรียบร้อยตลอด FC มีเอ้ามีลูกหนูก็ FC องไฟองมันได้ตามที่ช่องไฟช่องมัน FC ข่อยกับย่องข่อย FC อันไม่น้อยกับย่องเล้า FC นางมนกับย่องนางมนเนาะไป FC พ่อมานั่นน่ะ หากันมันก็มีความเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะการที่คนการที่เอฟซีมันแบบอย่างไรล่ะหมักหมักเปรียบเทียบคนสีพิษกันกับย้อนเอฟซีเด้อพี่น้องเด้อนี่คือแบบนี้กะจักเป็นเอฟซีไพ่บุกจักนี่พอนางวนไม่อยู่ก็เหมือนกาหน้าสบายใจบัดบักสบายใจอยู่เวลากำวนอยู่หรือบ่อยู่นี่จงซึ้งน่าไรกันนี้แล้วเราอยู่สําหรบ เราอยู่กันเราไม่วุ่นวายดีซื้อหันซื้อนี่เนาะซื้อของของเพื่อนเราครับเป็นคนแสดงว่าเป็นอันนี้หันแล้วก็ดีกว่าเราบริกิทีนะคอมเมนต์ตัวนี้หันกินไดเป็นคนใดโรยเนาะน่าเนาะเป็นคนที่วานคึดไปเองเพิ่นคึดเองนะสิจ้าบางครั้งเราต้องเอาความรู้สึกผัวมาคิดด้วยนะอ้นไม่ใช่เอาแต่พี่น้องมาอยู่มากินบุญวายไปหมดว่ะ เฮาผลิตขึ้นเนี่ยนั่นว่าเออเป็นการบุญบายเนาะสีรษะปัญญาเฮาไปเฮือนเขาเขากะอิสระเฮาคือกันอันนี้บ่แม่นว่าสิอยนั้นมี่มาหาเว้าแนวนั้นแนี่ยนี่นะนะควรแบบควรบึ่งในเพื่อความบันเทิงหรือเปลบึ่งโดยความแบบเฮ็ดแนวใดบ่ให้เขาพี่น้องเขาปิดกันนะจังซีรษะ อันนี้คือกั้นเลยค่ะแฮปปี้โ <Happy S 2> พลวล้มันจุกแล้วกันแฮปปี <Happy Birthday. S 1> ้เบอร์เดย์เดอลิ้นยาววาสันวันนี้วันเกิดไม่ัมน,น,น <laughs> ให้ตรงกันกับทุกปีนะวาสันน่าอายจังเลยเกิดปีละสองครั้งวาสันเ็นเกิดปีละหาเถือ่อนเละมีเดือนหน้ากับวันเกิดอีกได้ไหมวันที่สิหาตุลาเดออืเดือนหาเดือนอันเดือนเดือนเดือนตุนลาเนี่ย เดือนสิบเอ็ดก <si> ็สิเกิดอีกได้บ้านในเดือนสิบเอ็ดในก็สิมีเกิดอีกเดือนสิบสองก็มีเกิดเดือนหนึ่งก็มีเกิดบ้านในตต้ห้าเลยเกิดทุกเดือนบ้านนอืมเชอเห็ดน่าได้บ้านในคนเฮานี่เกิดทุกเดือนเนาะก็แล้วเต่บ้านในเด้อดูกะหนาพร้อมลงหรือเปล่าก็สิพร้อมลงดูดอกพี่น้องเพราวะเพิ่นเห็ดเวียกจากนักในช่วงนี้กัอืมิ้นหน่อยมัน โ,โลพ,พล่งพี่น้องเอฟซีพลังคนกสูอยากมาหาก้าวกลบา่า้พุทนันเขานี่พิดกันอันนี้อันโตวพวงมาไล่เนี่ยอาจจะเอฟซีตัวยงคงเอื้อย่อยเดินเด้อสงสารเบาเพชรมานากับไทยไม่มีใครไปส่งเวลาไปไทยเบาเพชรขับรถไปส่งทุกครั้งคงมีธุระกันทั้งผัวทั้งเมียเลยไม่มีเวลาไปส่งเบาเพชรกันนะพี่น้องเป็นอยังเบาเพชรคือมาส่ง ฮอดด่านตลอดเพราะว่าทางเพื่อนนางมนเราบ่มีรถโดยสารเด้อเราบ่มีรถโดยสารใดเข้าหมู่บ้านเราผมบ่้เห็นหมูดหมู่บ้ามีรถโดยสารว่าเขาอยากเมื่องยามใดเขาอยากเมื่องยามใดก็ได้หรือว่าจังใดก็ได้ผัดซโนผัดง่ายบ้านนี้รถแล่นแต่ตั้งแต่เชร้าจนเย็นยันขัำรถโดยสารน่ะอืแล่นไปฮอดฮอดด่านเลย งานผู้โดยสารอีสัเนะอ้งานผู้โดยสารันอีสัมผัดเ้นทางเพื่อนนั่งวนผัดมันเขาไปในโซยในอย่างอีกมันบริมีแบบวาซีอะหน่านะมันบะมีรถโดยสารขันมีรถโดยสารขอดกสิบวยไปส่งดอกหนึ่งมาเสียเวลาเวลสองมาเสียน้ำมูน้ำมันขอดกบอเดียร์ให้มาหลับมาส่งขนาดนั่นดอกเด้อแล้อีกอย่างหนึ่งมันสะดวกเพรว่าเขานั่น หกเก้าสี uno, <necessity. S 2> ่นางมณ์เขาก็มีรถใหญ่เนาะค่อยซุ้มข่อยมีรถจักรเจ้าเอ้ยบางเคือนั่งบางมนมากข่อยก็ให้พวข่อยไปหับเถื่อข่อยก็ไปหับบางเถือกอ้ายข่อยไปหับตามภาษารถจักรอะลรพี่น้องเก้าสี่นกเอ้ยให้เข้าใจนะนี่เดิอพี่น้องเดิมบ่แมนซว่าเออเดียมาว่าเาไห้ว่าเออเวลาไปไทยเขาไปรับไปส่งพวกเจ้าตลอดอยา อยากเบอกทำนองนี่แหละอืแต่พอเลยเวลาเขามาเลยคือบมไปรับไปส่งเขารถโดยสารมันก็มีนะทนายไปส่งก็ไปได้แต่เขาก็บไม่ได้โทรหาบ่กเออให้ไปนู่นนี่นั่นเขาก็บม่ได้โทรมาเล่คอยไปขอเมืองวานนี่ฮะไปรถโดยสารมันสะดวกกว่ากันไปกับฮอดหันรถข่อยกับยากลูกน้อยข่อย ขันแมนว่าเออไปส่งในเด้อไปส่งกางขาดไฮฟัวตัวไปส่งกางาีก็ได้แต่เขาก็ไปโทรมาอีกอย่างหนึ่งหลุดด้วยซามันมีเด้อคุณเจ้าเด้อมันบอกคือทางซอยทางบ้านเขามันถ่าเออหลุดด้วยซานผ่านตลอดนะพอกระวัหไฮมาส่งสะดอกอืย่านนักใจเอฟซีขันสิไปหาก่ะ ไปเที่ยวไปหาไปโดนร้ายับนักใจเอฟซีได้อยู่ยังเฮงแท้สีสเป็นทํานองนั้นคือกันกับเอื้อยคอยมาเฮือนคอยอยู่เห็ดยังเิงแท้เอออยู่วุ่นวายเขาเห็ดยังเฮงแท้ขันสมุ่มบ่คอยไปผุน,น,นคือกันหันมาหาอันคู่อันยังกาคนรู้ใจแล้วหันคนรู้ใจมาหาแล้วหันปกเป๊กกะสีอันนั้นยังกาะสีหนาบ้านหนาตาชื่นบ้านเขาสีมีเบาเนวนั่นอีกพี่น้องเอ,อ้ยเบาพื้นคนเนี่เบาลิ้นบ่มีกระดูก เฝ้าใส่ตลอดเวลาเบ้าเพื่อให้เจ้าเสียหายเบ้าแน่ๆก็ได้เพื่อสีจะให้ซึ่งเจ้าพิดกันอืมคอยคันดีใจหรออืมงมพัวขอกระท้นโถอยู่พอประชิไปหมักคุณช่งสเปคขอคอยคนเตี้ยพี่น้องคอยหมักคนสูงประชีบอกเดืออไอายเคยขอกระแพงคืออายคอยแพงเกร่งเยคอยทำได้ขอกระแพงอายเคยแนวนันเละแพงทอกันมาจำศีซษะ ว่แม่สิคิด,ดคือซุ้มเจ้านะ่ะคิดัซสกปกเขาเอิญนนะ่ะอืคิดสกปรก,ก,ปกคิดแบบนั่นนะ่ะฮะลูกเขาห,หาย้อเฮ้ยไปไหมไปเส้นนี้วขาอนาอะเลของเอ,นเอนาาน็นัดเบอใครแนะน ยามายุแยงตะแคงรั่วใส่กันเรืออเเอเ่องของบมเป็นเรื่องเรื่องของจิ๊บกะิ๊บประจ้อยแคนิคชุ่มเจ้ากับจับมาเป็นกับประเด็นน่ามอันนั้นอ่าไอเพ็ดกับลูกลเลาแล่นขึ้นรถโดยสารนี่นี่น้่ตาลอย่างนี้แล้วก็มาเปรียบเทียบกัถ้าข่อยหันบมมีเวลาเวลาไปส่งไปรถโด,ดยสารนะมันสบายที่สุดแล้วสำหรับอยู่ในประเทศลาวเด้อ อืม่อยบ่มีรถใหญ่เข้าใจบ่อืมรถโดยสารมันมึงเถื่อพ่าลมฝนตกมาเด้บุ๊บขึ้นนันนันแน่ขันมีรถใหญ่โข่ก็เออสิเมื่อมื่อใดบอกเด้อสิไี่ซ่งอันนี้กับเมื่อกับเมื่อรถจักรขี่รถโดยสารน่ะสะดวกกลัวแล้วนี่เด้กเด้งน่องหิวข้าวหิวคลองอีกเด้เจ้าขึ้นนันนันแน่อันนี้ห้าตาจะใส่ละหอยคนห้าตาแจะมินเขามา ว่าใส่กันบมหมักหน่าก่ะโเป็นยังดอกไปสสุฮาว่าให้มันนันพิจใจกันนะคนเฮามันใหญ่แล้วบมมีเด็กน้อยเด้ออือมัน่วอแนวว่ฮาว่าแต่แนวแนวใดมันสิถือกันนะพี่น้องนะอันนี้้าว่าแต่แนวมันคัดแย่งเด้วนะคัดแย่งกันาแนวมาเปรียบเทียบก็เออกับคือกันเด้อพอเราเวลาเอื้ยเอ้ยค่อยมาอือ มนเขาอยู่ย<อ>ม,ยมีแนวคิดแต่คือเราไปเนาะคอยก็มีแนวคิดคือกัเอาเอฟซีเมนมาคือว่าเออนางมนมามาอยู่เพื่อนคอยนี่อืมไม่ค่อยได้ซื้อเลยหนก็นมีอีกได้เออมีแต่พี่สาวซื้ออย่างนู้นอย่างนี้เจ้าของบ้านเนี่ยโบคอยได้ซื้อเลยมนเอ้ยไปอยู่ม่นเพื่อนมูลผุนกม,นนนม,มีที่บอลถนันนะอืมผู้ที่บ่มาคอยอันนี้เด้อ่าสิซะเพิ่นก็นเห็คดคลิปอันเห็ดคลิปกินบัาอืม ผนซื้อคนก็ยังให้คอยเขาคลิปนั่งกินเนาะเห็นได้ๆสัพิผนซื้อเขาซื้อหมดเลยคือคือคอยไปเพือนผลพอกระซื้อกินของของระซื้อแต่ส่วนมากค่ะส่วนมากค่ะเออเอ้ยซื้ออยู่แล้วนางมนเราเป็นคนใจกว้างใจสปอร์ตอยู่แล้วเรื่องซื้อๆในเราบริสุทธิ์ใจกับพันร์ซื้อยู่ประซื้อนางมนนะอืม ไปเพื่อนเอื่อยเขาไปอยู่หึงดอกเขากะยันเอื่อยเปลืองคือส่างเจ้าว่าเนี่อเขาเขาครอบครัวเขาเพียงบ่อยากอยู่หึงดอเพื่อนเพื่อนเอือกกระยาและมนเป็นเหื่นเ้าเขาก็ขึ้นได้เขาคือเขามาเพื่อนเฮาเรืคือกันเขาก็มาเพื่อนเฮาก็คือกันถ้และเราก็ซื้อเพื่อโบอยากให้เอฟซีว้า ขันสมุดว่าสิมากินแต่น้ำผ่อยเอฟซีกระท่วงไรบา้านนี้อืออ้าวทำไมกินแต่กับเขาล่ะไม่ออกเลยนะชิ้นเปลืองนู่นนี่นั่นข่าวว่าให้เอื้อยคอยอีก,ออกสมุดเราอเอ้ยคอยไปซื้อกันอือจักแนวใดจังสีดีนอออ้นอส,สุนเกลอน้อขบอกบอประสาทสี่าเด้อคือยังเส้นคือน้นองคอยมาอยู่แต่ที่พัผนผ่านมาได้สิอืมคอยกระจายช่วยช่วยช่วยจ่วยช่วยซื้อซื้อน้องซื้อหนุ่งกินกับเอาไปไปว่างให้เขาอีกย้ำ เขากับบมีเงินเนาะยามน้นองหนุ่มมา่งพาใสเขาก็ตตอนหับเอาเิดรถไปว่าของเขาอีกผ่านมา mm hmm. เขาก็ประจักแนงเอา้าไปก่อนเด้อพี่น้องคิดนน้ก่ะใครสิมีความแสดงความคดเห็นนะได้ก็วบามา mm hmm. เด้เอ